สวัสดีครับผมกุ้งนะครับธีรภัทร เทศทองรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้พาไปเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย2ชิ้น2สถานที่ด้วยกันนะครับเจ้าของพระส่งรูปภาพพระมาในไลน์นะครับ แล้วก็ ลายเส้นแรกนะครับที่ส่งมาคือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ขนาด4บาทนะครับซึ่งอยู่ในที่ใกล้ๆกันรุ่นแรกรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เส้นที่2เลดรวยสมใจนึกนะครับส่งภาพมาเบื้องต้นมีโอกาสว่าแท้นะครับก็เลยนัดเจอกันอยู่ในสถานที่เดียวกันก็เลยนัดเวลาวัน ใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเช่าพร้อมๆกันครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังรอไม่รู้ว่าเจ้าของพระอยู่ตรง นี่ตรงนี้ก็เป็นนัดจุดที่นัดผมโทรหาเจ้าของพระแล้วก็ดูกันว่าเจ้าของพระเขารออยู่ตรงไหนนะครับ ผมโทรหาเจ้าของพระ ลองดูครับว่าเจ้าของเขารออยู่นัดจุดไหนนะครับ ที่นัดดูเป็นเลท4บาทฮัลโหลฮัลโหลครับคุณเอกชัย
ครับ ครับผม
อันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
เนี่ยผมจอดมอไซค์อยู่หน้าเทศบาลเนี่ยครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วด้านผมเดี๋ยวผมขับไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับเราไปดูกันว่า เป็นยังไง นะครับตอนนี้ก็ เขาจอดรออยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เลท
ครับครับ ที่ส่งรถ
ที่ส่งรูปให้ดู และใส่เองอยู่ด้วยใช่ไหมก็มีอยู่1เส้น2บาท
ครับเหลืออยู่อีกหนึ่ง
เก็บไว้ใส่
ครับเดี๋ยวไอ้นี่ไว้ก่อนช่วงนี้โควิดไงอาจารย์
<laughs>
แย่
เขาถ่ายวิดีโอบันทึกไว้ให้
ได้ครับ
ลงเป็นความรู้เนาะ
ครับครับไม่
ครับได้เป็นวิทยาทานด้วย
ครับ
อันนี้เลท4บาทรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วกล้องเดิมโฟมเขาหายไปไหนเอ่ย
โฟมหายไปนานแล้วครับผมไปรื้อกล่องให้เมื่อคืน
อ๋อแต่ยังดียังมีกล้องเนาะ
ครับ เหลือไว้เหลืออยู่แค่นี้ครับกล่อง
เลทก็ใส่มาบ้างแต่ว่า คือสภาพก็ประมาณ80เนาะ
ครับอาจารย์
ดูจากนี้ผมก็ตีประมาณ 80
ผมเช่ามาผมไม่ค่อยได้ใส่เลยด้วยซ้ำ
เช่ามาจากวัดตะโกเลยเหรอ
ใช่ครับตอนนั้นจอง
4,000
ครับ
ได้อยู่
ทันครับ มาพร้อมกัน
นั้นทันใจ
ใช่ครับ
ถ้ามีเก็บเหรียญไว้บ้างครับพี่เอกชัยเก็บเหรียญไว้ไหม
เหรียญ มีครับแต่ว่ามัน
อยู่
ยังไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
อยู่ที่
บางทีก็มีเก็บไว้เยอะนะเก็บไว้เหรียญบางรุ่นเงี้ยเก็บไว้
ครับ
แต่วันนี้ก็ปล่อยเลทก่อน
ครับ
ภาพสวย ผมสอบถามว่าผมโอนไปให้ได้ไหมหรือว่าเอาเงินสด
ผมอยากได้เป็นเงินสดมั้ง
ได้เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปกดนะไม่รู้มีตู้กดตังค์ไหมแถวนี้
มีครับ
มันมีเซเว่นใช่ไหม
มีครับ
มีเซเว่นอ่ะ
ซ้ายมือ
งั้น เดี๋ยวฝากพี่ไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปเซเว่นหรือขับตามไปเซเว่นก็ได้
ไม่เป็นไรเอาไปเดี๋ยวผมตามไปเลยไม่เป็นไรครับ
<laughs> ฝากไว้ก่อนนะครับ
ผมดูอาจารย์ อาจารย์ไปบางบานต่อครับเนี่ย
ไปต่อครับไปต่ออีกที่หนึ่งสี่กุกอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนนั้น อันนี้ คุยไว้15ใช่ไหม
ครับ ก็แล้วแต่อาจารย์สะดวกเอา นั่นแหละ
ฝากถือให้หน่อยนะครับ
ตาม
มันก็สวยนะ จะมีรอยตามการใช้งาน
ก็เกรงใจก็ให้ผมแค่นั้นเอง
2 4 5 6 8 9 10 11 12 13 4 15 ใบไม่ต่อครับ เอาเป็นว่าไม่ต่อแล้วกันเดี๋ยวเพื่อมีอันหน้ามาแบ่งกันอีก
ผมครับ ขอให้อาจารย์รวยๆครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมจะติดต่อ
เสร็จสิ้นภารกิจที่1นะครับได้เลทมา1เส้นนะครับ เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปี 2559 นะครับได้มา1เส้นนะฮะ ก็เจ้าของพระใจดีนะครับคุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเขาติดตามใน YouTube แล้วก็ราคาแล้วแต่ผมตีเลยเขาเชื่อว่าผมตีราคามาตรฐานอยู่แล้วอันนี้ก็รับเงินหมื่นไปนะครับถ้าคน ทั่วไปนี่ผมเชื่อว่าเลยว่าเต็มที่ให้เขาบอกนะทักไปหาประมาณคนอื่นเนี่ยเต็มที่อ่ะหลักพัน แต่วันนี้ได้เงินหลักหมื่นกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะได้ อะไรต่อไปในเหรียญ หรือเลท ในคน ถัดไปเจ้าของพระสถานที่ที่2นะครับสถานที่แรกที่บ้านสุดอยุธยานะครับได้เป็นเลทหลวงพ่อรวยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ขนาด4บาทมานะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็มีเฮียเขา ขอให้แลกไลน์ไว้ไม่รู้อยู่ไหมมากดตังค์แล้วเฮียเขาให้แลกไลน์ไว้ว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวส่งมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสถานที่ที่2จะได้อะไรต่อไปนะครับไปดูกันครับ เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาดูไว้นะครับเดี๋ยวเห็นแค่เลทก็ได้ดูแค่เลทก็ได้ ไม่ได้พกกล้องด้วยใช้โทรศัพท์ส่องนั่นแหละฮะ
เราจะไลฟ์สด ใช้ยูทูบสดตลอด
เพื่อเป็นความรู้ใครอยากเอามาเปิดให้เราอย่างเงี้ยครับ
ก็เนี่ยรู้จากเนี่ยติดต่อเนี่ย
ใช่ก็เลยมีช่องทางมา เป็นไงบ้างครับพื้นที่นี้โควิด
โอ้โห
น่ากลัวนะเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาล
น่ากลัวทุกที่ เครื่องมือแพทย์ในเสนาเยอะเยอะ
ตรงเนี้ย ต้องป้องกัน
โรงพยาบาล เยอะ
อันนี้เลย4 บาทเก็บไว้นานแล้วใช่ไหมครับ
แต่ออกเลย
ต้องได้ออก
แต่
ตั้งแต่ออกเลย
ที่ฝากโรงเบียร์ที่ไปจองกันไง
ตอนนั้นรุ่นเนี้ยคือคนแน่นวัดสุดๆอ่ะ
วัดแตกเนี่ย
ที่สุดเลยอ่ะ
วัดแตก
อันนี้ไปเลี่ยมร้านไหนมาครับในโซนอยุธยา
เพื่อนเขาเรียกมาให้
อ๋อ
ที่โรงงานเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกร้านไหนอะไรยังไง
แต่งานเลี่ยม ก็พอใช้นะครับ หมายถึงว่ากันหน้าสึกได้ อันนี้เดี๋ยวผมโอนไปให้พี่ได้ไหมครับโอนเป็นเงินเข้าบัญชีไปนะผมมีเงินสด เพิ่งเช่าเมื่อกี้ไปหมด <laughs> เอาเมื่อกี้ไป โอเคที่ผมโอนให้ครับ พี่วิรัตเขาแนะนำมาใช่ไหม <laughs> ธนาคารอะไรครับ
ไทยพาณิชย์
ธนาคารไทยพาณิชย์ ผม
เราดูกัน
ไทยพาณิชย์ เลขบัญชีครับผม
410
Yes ช่วงนี้มีคนเอามาปล่อยเยอะมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นโควิดนี่แหละหลายๆธุรกิจบางคนเขาแบบ
โควิด
เป็นเจ้าของร้านค้าร้านข้าวร้านอาหารตามสั่งเงี้ยบอกว่าพี่ผมไม่ไหวเลยอ่ะแบบบางทีต้องใช้ให้หลวงพ่อช่วยอ่ะอะไรเงี้ย
รวยปลดหนี้
ครับ
แต่ไม่ลงยาเลี่ยมเงิน
อ่า
สภาพกิ๊บเลยอ่ะ ไปได้ประมาณเท่าไหร่
ปลดหนี้ไม่ลงยาอันนี้เดี๋ยวยอดเข้าไปยังครับ
ดูกันดู
ส่งลองดูเช็คดู ถ้าปลดหนี้ไม่ลงยาถ้าเลทลงยา
เลี่ยมเงินปักพลอย
มันต้องเห็นสภาพเลทครับต้องมีรูปหน่อย
ต้องเห็นสภาพนะ เนี่ย
เข้ามาแล้ว
มันจะรู้
ต้อง
ไปแล้วนะครับ
มันมีลูกไม่ได้มันฝากร้านไว้
อ๋อ
6,000 บาท
ฝากร้าน
ฝากร้านทองไว้
อ๋อถ้าเงินไม่ลงยา6,000ก็เต็มแม็กแล้วนะ
6,000 เต็มแม็กนะใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เต็มแม็กแล้วนะ6,000อ่ะ
แล้วเรทนี่ถ้าเช่า ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเอาไปเปิดอะเหรอ
เช่าแบบเช่ามาใช้อะไรอย่างเงี้ย
เช่ามาใช้เหรอหมายถึง
ถ้าแกะกล่องอะแกะกล่องมันก็
รุ่นนี้ใช่ไหม
สูงขึ้นหน่อย
รุ่น
รุ่นอื่นเหรอ
อื่นก็ได้รุ่นไหนก็ได้
เนี่ยอันเนี้ยผมเช่ามาอันเมื่อกี้นะ
เนี่ยเขามีทางนั้น เขามีทางนั้นน่ะ
อันเนี้ยเช่ามาเมื่อกี้ แต่นี้รุ่นเลื่อนจะอันนี้หน่อย
อันนี้เลื่อม รุ่นเลื่อน รุ่นเลื่อนจะแรงหน่อย
ถ้าป้ายแดงเขาก็จะข้ามไป20,000กว่า
อันนี้รุ่นเลื่อน
ใช่ครับ
เขาบอกถ้ามีก็ได้หลงเหรียญลงยาน่ะ55 59 58 59ไตรมาสเรื่องมรณศักดิ์อ่ะ
ถ้ามีเหรียญอื่นๆอีกครับส่งมาดูฝากพี่เขาก็ได้ถ้ามีไลน์นะครับ
ก็เป็นเหรียญ
ลองดูได้
มีเหรียญได้มาได้
โอเคครับ
ไป
โอเคครับเรื่องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้เรื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูบุหรี่ได้วะเนี่ย
ได้มาอีกหนึ่งเส้นนะครับวันนี้นะฮะภาพอาจจะไม่สวยหน่อยนะภาพอาจจะไม่สวยหน่อย วันนี้ได้มาอีกหนึ่งเส้นครับที่ สามกออยุธยานะครับ รุ่น เลยสมใจนึกหรือวัดแตกนะครับ อันนี้ก็โอนเงินจ่ายเจ้าของพระเรียบร้อยนะครับวันนี้อาจจะภาพไม่สวยขออภัยนะเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันทีเดียวนะครับอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศการเช่าอย่างชัดเจนนะพอดีเจ้าของพระ บางทีก็ถ่ายให้เห็นแค่ผมได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นเลสสมใจนึกนะครับเลี่ยมทองมาตอนแรกเขาตีมาแพงมาก ผมบอกว่าราคาประมาณนี้โควิดเนี่ย ประมาณนี้เช่าได้ครับประมาณนี้เช่าได้ก็เลยโอเค ก็ได้เช่ามาเดี๋ยว ไปดูที่บ้านกันว่าได้อะไรนะครับเดี๋ยวเดินทางกลับกันครับโอเคครับสวัสดีครับเราก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้ที่เช่ามานะเลส2เส้นนะครับแต่ละ สถานที่ก็ได้มานะครับก็เก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยมาแต่ละสถานที่ก็ได้มา2เส้น2ชิ้นวันนี้นะครับ เส้นนี้นะเส้นแรกที่เช่ามานะครับเส้นแรกที่เช่ามาเลยนะครับ เส้นนี้เลทเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2559 ครับจัดสร้างปี 2559 นะครับ เป็นต้นแบบของรุ่นบูชาครูลองดูนะ ลองดูนะอันนี้คือต้นฉบับนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรุ่นย้อนยุคนี่คือบูชาครูนะครับบูชาครูตัวนี้เป็น รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ขนาด4บาทนะครับขนาด4บาทสวยๆเลยนะฮะรับประกันพระแท้นะครับที่ออกจากผมทุกรายการนะครับ เลทขนาด4บาทเลื่อนสมณศักดิ์ปี 2559 เส้นนี้เจ้าของส่งมาทางไลน์นะครับส่งมาว่า คุณกุ้งว่างเวลาไหนวิ่งมาดูได้นะแล้วปรากฏว่าวันนี้ผมมีเวลาว่างพอดีก็เลยได้วิ่งไปดูนะครับอยู่เขตใกล้เคียงกันอันนี้อยู่ที่ บ้านสุด แถวแถวบ้านบางซ้ายอยุธยานะครับ นี่ก็รุ่นเลื่อนเนี่ยจะมีการสร้างได้ เป็นเอกลักษณ์คือมีพัดยศบนหน้าเลสนะครับ ซุ้ม3ซุ้มพัดยศ1ข้างไก่1ข้างนะครับ ด้านบนมีโค้ดนี่นะครับโค้ดดาวนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเขียนว่า เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ พระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโก จังหวัด วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ แล้วข้างล่างเป็นเลขโค้ดแล้วก็เป็นพศนะครับ นี่นะครับ เส้นที่1ที่เช่ามานะครับ ถ้ามีพระนะส่งมาหาผมได้ที่ ไลน์ @kung888 นะครับ วันนี้ก็เจอ เขาทราบว่าผมเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยก็เลยเจอกันก็เลยแลกไลน์กัน1คนระหว่างเช่าวัตถุมงคลก็มีนี่ครับมาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับ เส้นนี้ครับกรอบทองคำนะครับ กรอบเป็นสีทองคำนะครับ เลทรวยสมใจนึกปี 2558 ครับ รวยสมใจนึก 2558 นะครับ จะสร้างโดยวัตโกนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ ถ้าดู อย่างเงี้ยสวยเลยนะครับ เลท รุ่นรวยสมใจนึก ด้านหน้าเป็นไก่สองข้างซุ้มกลางวงกลมนะครับ ด้านหลังนะฮะ วัตโกไตรมาส94 รวยสมใจนึกนะครับ โค้ด JD นี่คือโค้ดของเขาโค้ดประจำรุ่นคือโค้ด JD แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีเลข code number นะครับ ที่ตอกอยู่นอกวงกลมนั่นคือ code number นะครับ ยันดวงคืออยู่ตรงกลางนะครับผม ส่วน อันนี้ก็จะเป็น ถุงเงินถุงทองแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ นี่อันนี้ขนาด 4 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมทองก็เช่ามาในราคาหลายๆหมื่นนะครับ ใครมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ยส่งมาหาผมได้เลยนะครับ วันนี้ได้เช่ามา 2 ชิ้นหลักๆ สวยๆเลยนะครับ 2 ชิ้นนะครับ เป็นเลสหลวงพ่อรวยทั้ง 2 เส้นนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งหาผมได้เลยที่ ไลน์ @kung88 หรือที่ Facebook ธีรภัทร เทศทองที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้นะครับใครที่เข้ามาชมก็ฝากติดตามเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรก หรือเข้ามาชมแต่ยังไม่ได้กดติดตามกันก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันไม่พลาดการติดตามข่าวสารวิดีโอวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นต่างๆ การดูแท้ปลอมข้อมูลการจองรุ่นใหม่ การรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็พูดคุยกันประมาณนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้ทุกท่านมีกินมีเก็บไม่เจ็บไม่จนนะครับ สวัสดีครับ